สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube เซียนเหนือเซียน Chess Channel กลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับผมไปรับชมเกมการแข่งขันของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมซึ่งอาจารย์นกกระจิบนะครับได้ไปซ้อมแต้มนะครับที่งานแข่งซุ้มมังกรใต้ราชบุรีนะครับผมโดยในเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับส่วนคู่ต่อสู้นะครับผมเป็นหมากไม้พยางงิ้วดำในเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบต่อม้าหนึ่งตัวนะครับม้าตัวขวานะครับผมต่อม้าหนึ่งตัวให้กับคู่ต่อสู้เราจะมารับชมเกมนี้กันนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบนะครับจะต่อสู้กับคู่ต่อสู้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นงอสองฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดคอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอสี่เปิดเบี้ยแต้มนี้นะครับจะขึ้นเป็นเม็ดซ้ายนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคอห้าจะขึ้นเป็นไม้โยงขวาอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมาอาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนคอสองครับฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยงอห้าจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกใช้เบี้ยนอกกินตัดเบี้ยในไล่ม้าครับคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นมากินอาจารย์นกกระจิบยันเบี้ยกลางกระดานไว้คู่ต่อสู้นะครับลำเลียงเม็ดขึ้นมาอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้ามางอสองฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนผูกเม็ดอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอสี่ฝ่ายคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคนเป็นเบี้ยสูงมรณะนะครับอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าอีกตัวนะครับไปจอเจ็ดเป็นไม้โยงขวาอาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยชอช้างสี่ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนชอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ริมฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นในตำแหน่งขุนพลอาจารย์นกกระจิบนะครับทิ่มเบี้ยสูงยอห้าเพื่อชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเบี้ยขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางกระดาน เป็นเบี้ยเทพยาดานะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับพัฒนาขุนวังนอก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นฉอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับเรือผูกกันแล้วนะครับจึงเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นจอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับแปรขบวนด้วยการนำเม็ดนะครับขึ้นมาแลกกับเบี้ยเพื่อโจมตีอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับใช้เบี้ยกินเม็ดทันที ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนะครับกินเบี้ยที่งอห้าไล่โคนและม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนนะครับขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับมาที่จอหนึ่งเตรียมขึ้นฉอสองครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับใช้โคนนะครับบุกเข้ามาแลกกับเม็ดเพื่อจะได้เบี้ยคู่นะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับจังหวะนี้ ถ้าหากว่า ถ้าใช้เม็ดไปกินนะครับถูกหมากดำใช้เบี้ยเข้ามากินเป็นเบี้ยคู่นะครับอันตรายมากๆอาจารย์นกกระจิบนะครับจึงเลือกที่จะ หลบโคนนะครับบุกขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนอีกตัวขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นครับ คู่ต่อสู้เดินโคนนะครับมางอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอนะครับมาที่ งอหนึ่งนะครับ ผูกมาไว้ กดต่อโคนของคู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกโคนของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือยอนะครับเป็นงอแปดกันตารุก อาจารย์นกกระจิบนะครับได้จังหวะโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการกินตัดเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ม้าลอยรุกนะครับปั้งเข้าไป ถ้าคู่ต่อสู้กินม้า อาจารย์นกกระจิบจะกินเรือนะครับ จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงเลือกที่จะหลบขุนนะครับ ขึ้นมาไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้ามากินเบี้ย คู่ต่อสู้แลกเรือที่กอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบกินตอบ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนนะครับ บุกเข้ามา อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มสุดยอดเซียนครับ ยอมเสียโคนฟรีนะครับ ด้วยการนำเรือนะครับไปกดต่อม้าของคู่ต่อสู้ เรามาดูกันว่าเหตุใดอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียโคนฟรีๆมีแผนอะไรวางไว้ คู่ต่อสู้กินทันทีครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ดึงม้านะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งม้าอุปการซ้ายไล่โคน และมีแผนเตรียมส่งเบี้ยนะครับขึ้นไปโจมตีม้า คู่ต่อสู้นะครับนำเรือมาจับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยไล่ม้าฝ่ายคู่ต่อสู้กินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินม้าและเป็นเบี้ยหงายครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมาครับอาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับ บุกขึ้นไปไล่กินเรือ คู่ต่อสู้รุกครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุนนะครับมาที่ชอช้างสามคู่ต่อสู้หงายเบี้ยอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายเปิดรุกครับคู่ต่อสู้หลบขุนมาฉอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำเรือนะครับกินเบี้ยริมฝ่ายคู่ต่อสู้จังหวะนี้นะครับดึงเบี้ยหงายกลับอาจารย์นกกระจิบนำม้าตีรุกครับผมปังคู่ต่อสู้ขยับมาไล่กินเรืออาจารย์นกกระจิบหลบเรือนะครับมาจับกินม้าฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นมางอห้าเตรียมนำม้ามาลงบ่อนี้นะครับแล้วรุกจนอาจารย์นกกระจิบนะครับแต่ทว่าอาจารย์นกกระจิบมีเบี้ยริมนะครับผมหงายรุกคู่ต่อสู้หลบขุนนะครับลงไปที่ชอแปดอาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายกลับมากินเบี้ยหงายตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับมาป้องกันฝ่ายคู่ต่อสู้เมื่อนำม้าลงบ่อตานี้ไม่ได้จึงนำลงมาตานี้ครับอาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายนะครับบุกขึ้นไปฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้ามาตีรุกอาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับมุดขึ้นไปเลย ฝ่ายคู่ต่อสู้ เริ่มที่จะตัวหมากเป๋หมดแล้วครับ จังหวะการบุกนะครับ กลายเป็นเสียจังหวะไปหมดนะครับนำโคนมา อาจารย์นกกระจิบนะครับนำขุนบุกขึ้นไปมุ่งที่จะรุกโจรแล้วครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับ บุกเข้าไป และขู่เตรียมนำเรือรุกโจร ฝ่ายคู่ต่อสู้แก้ไม่ได้ครับผม จึงยอมแพ้ไปในตานี้ครับ ถือว่าเป็นเกมที่ต่อม้าหนึ่งตัวนะครับ สนุกสนานดุเดือดมากๆนะครับผม จึงนำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้มารับชมเกมนี้นะครับ ได้มาศึกษาหมากรุกไทยที่เรารักนะครับ ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและผู้เล่นนะครับ ทางซุ้มมังกรใต้นะครับ ราชบุรีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ต่อสู้ในเกมนี้นะครับ และอาจารย์นกกระจิบได้จดจำเกมที่เล่นไว้นะครับ มาแบ่งปันพวกเรานะครับ ได้มาศึกษาหมากรุกไทยกัน ถ้าหากพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ อยากที่จะสนับสนุนผลงานด้านตำราของท่านนะครับ สั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับ กลยุทธ์สุดยอดเซียน เล่มหนึ่ง เล่มสอง และเล่มสามนะครับ ใกล้ที่จะออกมาแล้วนะครับ เปิดให้จองนะครับผม เล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามนะครับ ปกอ่อน เจ็ดร้อย บาท ปกแข็ง เก้าร้อย บาทครับ ครูพงษ์จะวาง ไลน์ ไอ ดี เชส รอหนึ่งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ทักไลน์มาหาครูพงษ์ได้นะครับผม และถ้าสนใจคอร์สเรียนออนไลน์หมากรุกไทยกับครูพงษ์นะครับ ก็ทักไลน์มาหาครูพงษ์ได้นะครับผม ซึ่งเป็นคอร์สราคามิตรภาพนะครับ คอร์สละ ห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อสนับสนุนครูพงษ์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ